การดำเนินงานที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเนี่ยค่ะทำให้เกิดประเด็น ถกเถียงทางด้านวิชาการอย่างมากนะคะในเรื่องของพัฒนาการด้านเกษตรกรรมในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะยิ่งการปลูกข้าวการเลี้ยงสัตว์นะทำให้การศึกษา
อืม ครับ
ต่อยอดองค์ความรู้ด้านสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ย แพร่กระจาย มากขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้สนใจมาศึกษาค้นคว้าในด้านนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
อืม ห้องนี้เป็นห้องกายภาพคน ของสมัยบ้านเชียง
ค่ะก็เรียกว่าเป็นห้อง ที่แสดง ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษา
ครับ
คนที่บ้านเชียงในอดีตนะคะในเรื่องของด้านกายภาพ
อืม อ๋อ โครงกระดูกที่เราค้นพบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในยุคไหนอะครับ
จะเป็นโครงกระดูกในวัฒนธรรมบ้านเชียงสมัยกลาง
อืม
กับสมัยปลายก็จะเป็น โครงกระดูกที่เรานำขึ้นจากหลุมขุดค้นวัดโพธิ์ศรีใน
อืม
ก็จะมีทั้งที่เป็นผู้หญิงผู้ชายอายุประมาณ 35 ปี 45 ปี แต่ว่าจากการศึกษาแล้วเนี่ย ทำให้เราเห็นภาพสังคมในสมัยก่อนได้ว่าชุมชนที่บ้านเชียงเนี่ยสงบสุข
อืม
ไม่มีการสงคราม
ครับ
เนื่องจากเราไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บสาหัสก็เป็นสังคมเกษตร
เป็น สังคมเกษตรซะส่วนใหญ่
เลี้ยงสัตว์นะคะ
อืม
แล้วก็สถานภาพทางสังคมด้วย
โอ้ครับ
เพราะว่าบางโครงกระดูกเนี่ยมีของที่ฝังร่วมเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากกว่าโครงอื่นๆ
อ๋อ ฮะ
ค่ะกระดูกอื่นๆที่พบนอกจากโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยก็มีกระดูกสัตว์เป็นสัตว์ที่เราไม่คิดว่าน่าจะพบ ในแถบนี้
โอ้
<laughs> นะคะ อย่างเช่นกระทิง
<laughs> ฮะ
นะคะแรด
ครับโอ้โห
นะคะเสือโคร่ง
ครับ
ค่ะซึ่งมันแสดงให้เห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเชียงในอดีต
ความ อุดมสมบูรณ์
ว่ามันเป็นป่าที่สมบูรณ์
ใช่
กระดูกเนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์นะคะทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็เครื่องประดับได้ด้วยเพราะฉะนั้นนอกจากสัตว์บกแล้วก็มีสัตว์น้ำก็จะเป็นกลุ่มหอยน้ำจืดนะคะแล้วก็เต่าตะภาพปลาน้ำจืด
ครับอ๋อ ฮะ
ก็อย่างที่เรียนไปเลยว่าหลักๆพืชหลักของการเกษตรกรรมก็คือข้าว
ครับ
นะคะเราพบร่องรอยของแกลบข้าว
อืม
นะคะติดอยู่บนชิ้นส่วนของเครื่องประดับแล้วก็เครื่องมือ
ครับ
ที่เป็นโลหะทั้งที่เป็นกำไลสำริดแล้วก็เครื่องมือเหล็กนะคะนอกจากนี้เนี่ย
อืม
ในการทำภาชนะดินเผาเนี่ยก็ต้องมีการผสมแกลบข้าวลงไปในเนื้อดินด้วย
อืม
นะคะทำให้เราสามารถนำ แกลบข้าวที่พบเนี่ยไปศึกษาได้ว่าเป็นข้าวป่าหรือข้าวปลูก
อ๋อครับ
นะคะ ทำให้ทราบว่าข้าวที่บ้านเชียงเนี่ยเป็นข้าวปลูก
อืม
นะคะ นอกจากเพาะปลูกแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์
ครับ อืม
นะคะทั้งที่เป็นสัตว์ใหญ่ อย่าง กลุ่มตระกูลวัวควายนะคะแล้วก็สัตว์เล็กอย่างสุนัขหมูไก่
ครับ อืม
อันนี้จะเป็นกระดูก สุนัขที่สมบูรณ์ที่สุด
อื
ในช่วงที่เราดำเนินการทางโบราณคดีในปี 2546 แล้วก็ได้รับพระราชทานนามจาก
ม ฮะ
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ครับ
ให้ชื่อว่าคุณทองโบราณแล้วก็จังหวัดก็เอาไปต่อยอดทำเป็นมัสคอต
อื
ของจังหวัดอุดร
ม ครับและตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เลยนะครับกระดูกที่เราพบเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ก็เป็นกลุ่มสัตว์ในตระกูลวัวควาย
อ๋อ
นะคะ ที่ ยืนยันได้ชัดเจนว่า บ้านเชียงเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรม
ครับ
นะคะเพราะว่า กระดูกโครงนี้ยืนยันในเรื่องการเลี้ยงสัตว์ไว้ใช้งานนะคะเนื่องจากว่ามันปรากฏร่องรอยการใช้งาน
อืม
หนักในการ ลากของหนักเป็นประจำจนเกิดร่องรอยบนกระดูก
ครับ อ๋อ
โบราณวัตถุชิ้นนี้ก็คือใบหอกสำริดที่เก่าที่สุดชิ้นหนึ่งนะคะใน
อืม
หลักฐานทางโบราณคดีที่เราพบจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงซึ่งมีอายุประมาณ
ครับ
4,000 ปีมาแล้ว
โอ้อันนี้4,000 ปีแล้ว
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีลักษณะพิเศษคือเราจะสังเกตได้ว่าที่ปลายใบหอกเนี่ยถูกทำให้พับงออันนี้เกิดจากการจงใจทำให้งอ
ใช่ อ๋อ
นะคะเนื่องจากว่าอาจจะสื่อถึงว่าการทำให้วัตถุตายหรือเสียหายใช้ไม่ได้แล้วเพื่อฝังอุทิศให้กับโครงกระดูก
ครับ อืม เพราะนี้เราเจอในหลุมฝังศพ
ค่ะ
พร้อมโครงกระดูก
ใช่ก็อาจจะเป็นเจ้าของผู้ใช้เครื่องมือชิ้นนี้มาก่อนด้านล่างนี่ก็จะแสดงให้เห็นถึง
อ๋อ
ความรู้ ความชำนาญของคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเชียงนะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะไม่ทราบเลยว่าใบหอกชิ้นนี้
ครับ
มีโลหะ2ชนิดอยู่ในชิ้นเดียวกัน
อืม ครับ
นะคะจากการนำเอ็กซเรย์เนี่ยเราพบว่าส่วนบ้องนะคะคือหรือส่วนโคนด้ามเนี่ย
ครับ
เป็นสำริด
อืม
นะคะแต่ส่วนใบเนี่ยเป็นเหล็ก
ครับ
นะคะก็แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของช่างใน บ้านเชียงว่าสามารถประยุกต์โลหะ2ชนิดเนี่ยเอามาใช้งานร่วมกันได้
อืม เอามาใช้งานร่วมกันได้โอ้สุดยอดมากครับอันนี้เป็นหลักฐานที่ทำให้เราได้เห็นว่าเขามีพิธีกรรมในการฝังศพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กทารก
การฝังศพเด็กทารกเนี่ยก็จะพิเศษ
ครับ
กว่าศพผู้ใหญ่ตั้งแต่สมัยต้นมาแล้วนะคะก็คือมีการบรรจุในภาชนะ
อืม แต่มันจะแตกต่างจากภาชนะที่เขาเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ดูเหมือนขนาดมันจะใหญ่กว่า
ค่ะถูกต้องค่ะก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องเพื่อรองรับศพที่จะใส่เข้าไปด้วยนะคะ
ครับ อื ม
ภาพเขียนบนภาชนะในบ้านเชียงเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบใบนี้
ครับ
ถ้าสังเกตให้ดีจะมีภาพคน
อืม
นะคะในเครื่องแต่งกายที่พิเศษอาจจะเป็นรูปคนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสวมเครื่องหัวทรงแหลมนะคะแล้วก็มีเครื่องแต่งกาย
อืม
คล้ายๆกับโปรง
ครับ
นะคะก็อาจจะเป็นบุคคลที่มีสถานภาพพิเศษในชุมชนอาจจะเช่น หมอผีผู้ประกอบพิธีกรรมอะไรในลักษณะนี้นะคะก็น่าจะเป็นภาชนะที่ใช้ในพิธีกรรม
อืม ก็ ครับโอ
นะคะเนื่องจากว่า
้
ใบอื่นๆเนี่ยก็ไม่ปรากฏรูปคนให้เห็น
ครับอันนี้อยู่ตรงขอบหมดเลยอันนี้
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปสัตว์อย่างวัวควายหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานบางคนก็ตีความว่ามันเป็นลายเปลวไฟบางคนก็ตีความว่าเป็นลาย
อืม อืม อืม
คลื่นน้ำ
ครับ
นะคะก็อันนี้ก็อยู่ที่จินตนาการของผู้มองในปัจจุบัน
อืมอืม อืม
การเป็นมรดกโลกของแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเนี่ย มันเกิดจากคุณค่าของตัวแหล่งโบราณคดีนะคะที่เป็นหลักฐานยืนยันถึง องค์ความรู้แล้วก็ภูมิปัญญาการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่มีการทำเกษตรกรรมเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะมีเทคโนโลยีด้านโลหกรรมนะคะที่สูงแล้วก็การบริหารจัดการพื้นที่ร่วมกับชุมชน
ครับ
ทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ชุมชนในการจัดตั้งแหล่งเรียนรู้นะคะการให้องค์ความรู้ไปยังชุมชน
อืม
นั้นเนี่ยในปีพ.ศ. 2535 นะคะ จากความพยายามเสนอแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ขึ้นบัญชีเป็นแหล่งมรดกโลกก็ประสบความสำเร็จในปีนั้นนะคะองค์การ
อืม
ศึกษาวิทยาศาสตร์สหประชาชาติก็ให้การยอมรับว่า แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเนี่ยเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม
อื
นะคะ
มแล้ว
การศึกษาทางโบราณคดีไม่เฉพาะในแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะคะในหลาย ๆ ที่เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่สามารถศึกษาได้ต่อไปไม่รู้จบนะคะแล้วก็
อืม
ทำให้ ความรู้เกี่ยวกับผู้คนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยกว้างขวางมากออกไปยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ไม่เฉพาะองค์ความรู้ที่เราได้จากการศึกษานะคะชุมชนก็ได้รับประโยชน์จากการมีแหล่งโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์เนื่องจากว่า
อืม
สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้นะคะนอกจากในเรื่องของการบริการด้านการท่องเที่ยว
ครับ
มีกลุ่มโฮมสเตย์ให้บริการที่พักเนี่ย สินค้าที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมบ้านเชียงก็แพร่หลายอย่างที่เรารู้จักกันนี้ก็คือถ้ามาบ้านเชียงก็ต้องมาซื้อหม้อบ้านเชียงเล็กๆน้อยๆนะคะพกพาสะดวกขึ้นเครื่องได้นะคะหรือว่าจะซื้อผ้าซึ่งเป็นผ้าทอมือย้อมครามมัดหมี่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานแล้วก็ชาวไทยพวนที่บ้านเชียงด้วย
ครับ อืม ครับ อืม